เอ๊ะพี่ซูซี่ไปไหนเนี่ย บอกว่าจะไปซื้อขนม ทำไมไปนานจังเลยอะ พี่ซูซี่ พี่ซูซี่คะ เออว่าคนนั้นผมเหมือนเราเลยอะแต่ว่าก็ไม่ใช่พี่ซูซี่ พี่ซูซี่คะ พี่ซูซี่ อุ๊ย มีคนแก้ผ้าด้วย ตัวดำด้วยอะ <laughs> ตลกจังเลยอะ <laughs> พี่ซูซี่คะ นี่เธอ เห็นพี่ฉันไหม พี่เธอเป็นใครล่ะ จะรู้ได้ไงอะพี่ฉันน่ะ หน้าตาเหมือนฉันไง เออ หน้าตาเหมือนเธองั้นเหรอ แล้วทำไมพี่ของเธอถึงหน้าตาเหมือนเธอล่ะ ก็เพราะว่าเราเป็นฝาแฝดกัน เออ จริงเหรอโห เจ๋งมากเลยอ่ะโอ้ฉันอยากมีฝาแฝดจังเลยอ่ะ เออว่าแต่พี่เธอเป็นยังไงเหรอคนคนคนนี้ใช่พี่เธอหรือเปล่าอ่ะเขาเขามายืนอยู่ตรงเนี้ย พี่ซูซี่ พี่ซูซี่หายไปไหนมา พี่ไม่ได้หายไปไหนลูซี่ พี่ไปตามน้องอยู่นะอ้าก็นึกว่าพี่ซูซี่หายไปไหนมาค่ะ หนูก็ตามหาพี่ตั้งนานแน่ ดูสิตามหาจนค่ำหมดแล้วเนี่ย เออ นี่เธอสองคนเป็นฝาแฝดกันจริง ๆ ด้วยอะแต่ว่าสีผิวไม่เหมือนกันเลยเนาะ เออใช่แล้วเราต่างกันแค่สีผิวอะสีผิวเราจะไม่เหมือนกัน นี่น้องลูซี่ พี่ว่ากลับบ้านกันดีกว่านะ ไม่ต้องไปเสียเวลาพูดเรื่องสีผิวหรอก เออ ได้ค่ะพี่ซูซี่ กลับบ้านกันดีกว่านะ ไปไปกลับบ้านกันเถอะ เอาแค่ฉันทักเรื่องสีผิว ไม่เห็นจะต้องหนีกันเลยอะ เรื่องราวของซูซี่และลูซี่ เธอสองคนนั้นได้เป็นฝาแฝดกัน แต่ว่าเกิดมาเธอสองคนได้มีสีผิวที่แตกต่างกันทำให้ทุกคนแยกเธอออกระหว่างซูซี่ แล้วก็ลูซี่ เออพี่ซูซี่คะ ว่าไงน้องลูซี่ คือหนูหิวอะค่ะ เราไปหาอะไรกินกันไหมคะ อ่ะได้เลย เออ ว่าแต่แม่ของเราจะทำอาหารไว้หรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อ แม่ไม่ได้บอกกับน้องเหรอ ทำไมคะ คือว่าแม่ของเราอะไปต่างประเทศนะอ้า ทำไมแม่ไม่บอกกับหนูเลยคะพี่ เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อะจะพาน้องไปเลี้ยงเองนะ น้องอยากกินอะไรล่ะ เออ หนูอยากกิน อยากกิน อ่า อยากกินไอศครีมค่ะ อ่า อยากกินไอศครีมงั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่ซูซี่พาไปกินนะ เย่เย่ ดีใจอะไรขนาดนั้นลูซี่ หนูดีใจค่ะ ที่มีพี่สาวใจดีที่สุดเลย แม่ของซูซี่และลูซี่นั้นได้มีความลำเอียง เพราะดูเหมือนว่าแม่ของลูซี่และซูซี่จะรักซูซี่ พี่สาวมากกว่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะสีผิวของลูซี่ทำให้แม่ของเธอนั้นไม่ค่อยจะรักเธอเท่าไหร่นัก ไปไปเราไปกินไอศครีมกันดีกว่านะลูซี่ ไปค่ะ เอาวันไหนรูซี่ เดี๋ยวพี่ไปตักให้ เออหนูขอเป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ได้ไหมคะ ได้เลย เดี๋ยวพี่ไปตักให้นะ แป๊บนึงนะลูซี่ รอพี่อยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ ค่ะพี่ มาแล้วมาแล้ว เป็นไงไอศครีม น่ากินไหมลูซี่ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะพี่ แล้วพี่ไม่กินเหรอคะ เออ พี่ไม่กินดีกว่านะ อ่ะ พี่ให้น้องนะ อ่ะ กินเลยกินเลย อ่ะ กินสิ ขอบคุณนะคะพี่ อืม งั้นหนูกินแล้วนะคะ อืม โอ้ยอร่อยค่ะพี่ โอ้ยจะหมดแล้วอ่ะ อืม <laughs> พี่เห็นน้องกินได้พี่ก็มีความสุขนะ เฮ้ยอร่อยค่ะพี่ จะหมดแล้วอ่ะ พี่ไม่กินจริงๆเหรอคะ <laughs> หมดแล้วยายบ้อง พี่จะไปกินได้ยังไงล่ะแหมขอโทษค่ะพี่ลูซี่ที่หนูกินหมดเลยอ่ะ พี่ซูซี่คะ ว่าไง คือว่าอิ่มแล้วอะค่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ โอเค <laughs> เป็นไรคะพี่ ขำเราไงล่ะ ขำทำไมคะ ก็เราสิตลกจังเลยอะตลกอะไรคะพี่โอ้ย เรานี่นะ เป็นเด็กบ้องจังเลยนะ ทำไมคะฮะไปเถอะไปเถอะ เรากลับบ้านกันดีกว่านะ <laughs> ค่ะพี่ หนูรักพี่นะคะ พี่ก็รักเรานะ ค่ะ สิบปีผ่านไป พี่ซูซี่ พี่ซูซี่จะไปไหนล่ะคะ แต่งตัวแบบนี้ อ๋อ คือว่า พี่ว่าพี่จะไปไปผับนิดนึงอะ ฮะ ไปผับเหรอคะ มันไม่ดีไม่ใช่เหรอคะ ที่แม่เราเคยบอกไว้ เออ มันก็ไม่ดีหรอกนะ ลูซี่อยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวพี่ไปผับ เดี๋ยวพี่กลับมานะ เออ เอางั้นเหรอคะพี่ เอานะไม่ต้องห่วงพี่หรอกนะ พี่โตแล้ว เออ ค่ะพี่ โอเคค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่มานะ ก็อยู่บ้านอะล็อกห้องให้ดีๆนะ ค่ะพี่ เดี๋ยวพี่มา โอเคค่ะ ไปแล้วนะ โหย พี่เราไปเที่ยวผับทุกคืนเลยอะโห แบบนี้จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย เมื่อไหร่พี่ซูซี่จะกลับมาเนี่ย โอ้ยยุงก็กัด มานั่งรอตั้งนานแล้วเนี่ย เป็นห่วงพี่นะเนี่ย จะให้เราหลับไปโดยที่พี่ยังไม่กลับมาก็ไม่ได้ พี่ซูซี่มันจะกลับมา น้องเป็นห่วง เอ๊ะ ทำไมคนนั้นหน้าเหมือนกับซูซี่เลยอะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย หรือว่าจะเป็นซูซี่ แต่ว่าซูซี่สีผิวไม่ใช่แบบนี้นี่นะ เฮ้ย ผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย อะไรกัน เข้าไปทักดูดีกว่า ว่าใช่ซูซี่หรือเปล่านะ เออ สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ เออ คือว่า สงสัยจะไม่ใช่ซูซี่แน่นอน ถ้าเกิดเป็นซูซี่ จะไม่ถามเราว่าเราคือใคร เออ คือว่า เออโทษ โทษนะครับ ผมขอนั่งทุกคนได้ไหมครับ คือว่าผมจะมานั่งรอแฟนผมนะครับ อ๋อ ได้ค่ะ นั่งเลยค่ะ ที่ว่างอยู่ค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> แหมใจดีเหลือเกินนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนั่งก่อนนะครับ โอ้ย ที่ว่างพอดี เออ เมื่อไหร่แฟนฉันจะมานะ เออ เออ คุณครับ มีอะไรเหรอคะ คือว่า เออ คุณหน้าเหมือนกับคนที่ผมรู้จักเลยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณรู้จักซูซี่หรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อ คือว่ารู้จักค่ะ ซูซี่คือพี่สาวฝาแฝดของฉันเองค่ะ โอ้ อย่างนั้นเหรอครับ ใช่แล้วค่ะ โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าซูซี่เนี่ยจะมีน้องสาวสวยขนาดนี้ เออ ไม่ทราบว่า ชื่ออะไรเหรอครับ อ๋อ ฉันชื่อลูซี่ค่ะ โอ้ ชื่อคล้ายๆกับซูซี่เลยนะครับโอ้ก็อย่างว่าเลยครับ เป็นฝาแฝดกัน เออ ไม่ทราบว่า เออซูซี่หายไปไหนเหรอครับ เออคือว่าพี่ของฉันไปเที่ยว เอ่อ ไปเที่ยวข้างนอกค่ะ แล้วฉันก็มานั่งรอ เออ นี่ก็ผมว่าเรารอจนเช้าแล้วนะครับ ซูซี่ก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับ ซูซี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย เออ ฉันว่าพี่สาวฉันอาจจะกลับไปที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันขอกลับบ้านก่อนนะคะ เออ อย่างนั้นเหรอครับ เออ คือว่าผมขอเบอร์ได้ไหมครับ เออ ไม่ได้หรอกค่ะ ทำไมคะ จะเอาเบอร์ไปทำอะไรคะ เออ เผื่อว่าผมมีอะไรจะคุยกับซูซี่นะครับ ผมจะได้ติดต่อกับทางน้องลูซี่ได้ เออ ขอโทษด้วยนะคะ คือว่าถ้าเกิดคุณอยากได้เบอร์เนี่ยไปขอพี่ซูซี่โดยตรงดีกว่านะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ ฉันเนี่ยจะกลับไปหาพี่สาวแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ตานั่นโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องไปถามพี่ซูซี่ให้ได้เลย ว่าเขาเป็นใครเนี่ย น่ากลัวชะมัด <laughs> ได้ทั้งพี่ทั้งน้อง ก็คงเจ๋งน่าดูเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ก็เรามันหล่อแล้วนี่ เอ๊ะ พี่ซูซี่นัดเราที่ร้านกาแฟ ทำไมยังไม่มาอีกล่ะเนี่ย เดี๋ยวนี้พี่ซูซี่ดูแปลกๆไปนะเนี่ย เฮ้ย อย่างกับคนมีแฟนน่ะ ไม่มีเวลาให้น้องบ้างเลยอะลูซี่ ลูซี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่มาแล้วพี่มาแล้ว อ๋อ พี่ไปไหนมาเนี่ย นัดตั้งแต่เย็น ตอนนี้มืดแล้วนะคะ โอ้ยพี่ขอโทษทีลูซี่ คือว่าพี่ติดนัดนิดหน่อยอะขอโทษทีนะ เออค่ะพี่ พี่ไปนั่งสิคะ พี่ซูซี่หายไปไหนมาคะ เดี๋ยวนี้พี่ซูซี่ไม่ค่อยจะกลับบ้านเลยนะคะ เออ คือว่าพี่ขอโทษทีนะน้อง คือว่าพี่ อะไรคะ เออพี่ พี่ พี่มีแฟนอะพี่ก็เลยติดแฟนอยู่ช่วงนี้ พี่ต้องขอโทษด้วยนะฮะ พี่มีแฟนเหรอคะ ใช่แล้วลูซี่ ว่าแต่พี่พอจะบอกได้ไหมคะ ว่าแฟนพี่เป็นใครอ่ะ อ๋อ คือว่าบอกได้สิ แฟนพี่ชื่อซัน อ่ะ เดี๋ยวพี่เอารูปให้ดูนะ อ่ะ เนี่ยรูปแฟนพี่ ฮะ คนนี้เหรอคะแฟนพี่ ใช่แล้ว ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นนะลูซี่ มีอะไรหรือเปล่า เออ คือว่าหนูจะบอกพี่ว่า หนูเห็นเขาวันนั้น ฮะ ไปเห็นกันแล้วเหรอ เห็นกันได้ยังไงอะคือว่าวันนั้นเขามาขอเบอร์หนูด้วยนะคะ เหมือนเขาจะมาจีบหนูนะคะพี่ คือว่าหนูอยากจะบอกกับพี่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่น่าจะจริงใจกับพี่นะคะ <laughs> อะไรกันลูซี่ นี่เขามาขอเบอร์น้องด้วยเหรอ ใช่ค่ะ เหมือนเขาจะมาจีบหนูด้วยนะคะ แต่หนูว่าไม่ได้ชอบนะคะพี่ หนูจะมาถามพี่อยู่เลย ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร เขาดูท่าทางน่ากลัวมากเลยนะคะพี่ อืม อย่างนั้นเหรอ เออจริงหรือเปล่าลูซี่ จริงสิคะพี่ หนูอะอยากให้พี่เลิกยุ่งกับเขานะคะ เราจะเชื่อใจลูซี่ได้หรือเปล่านะ หรือว่าลูซี่ไปเจอกับแฟนของเรา แล้วลูซี่จะชอบ แล้วมาบอกให้เราหลีกทางให้งั้นเหรอ นะคะพี่ เลิกยุ่งกับคนนั้นเถอะนะคะ หนูว่าเขาไม่น่าไว้วางใจอย่างมากเลยนะคะ นี่ลูซี่ น้องโกหกพี่หรือเปล่าอ่ะ พี่ว่าซันไม่น่าใช่คนแบบนั้นนะ พี่คบกับซันมาเป็นเดือนแล้ว น้องอย่ามาหลอกให้พี่อ่ะ เลิกกับซันเลยนะ เออแต่พี่คะ หนูพูดความจริงนะคะ หนูเป็นห่วงพี่จริง ๆ หนูไม่อยากให้พี่อ่ะ ตกเป็นเครื่องมือของนายนั่น หนูว่านายนั่นเจ้าชู้มากๆเลย หนูกลัวว่าเขาจะทิ้งพี่นะคะ แต่พี่ไม่ขอเชื่อได้ไหมลูซี่ ยังไงซะ ซันก็เป็นคนดีอ่ะ พี่คบกับเขามาตั้งนานแล้วนะ เฮ้ย เสียเวลาคุย พี่ไปดีกว่า ไม่อยากจะคุยกับน้องแล้ว พี่ซูซี่คะ พี่ซูซี่ พี่ซูซี่อย่าเพิ่งไปค่ะ ได้โปรดนะคะ พี่ซูซี่ ฟังน้องนะ น้องไม่อยากให้พี่ต้องผิดหวังหรือว่าเสียใจอ่ะ อย่างนั้นเหรอ แต่พี่ดูจากท่าทางที่เราพูดอ่ะ เราอยากจะจีบนายซันไว้เองใช่ไหมล่ะ เขาถึงได้มาขอเบอร์น้องอ่ะ น้องไม่ต้องมาพูดหรอกนะ พี่อุตส่าห์ดีกับน้องขนาดนี้ น้องยังจะมาแย่งคนรักของพี่ไปได้ แต่พี่ลูซี่คะ หนูไม่เคยคิดจะแย่งของของพี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม พี่ดีกับหนูเสมอมาจำไว้นะลูซี่ พี่ดีกับเราแค่ไหน เรายังไม่จำ รู้ไหมว่าพี่เสียใจมากเลยนะลูซี่ ที่ลูซี่ทำแบบเนี้ย เฮ้ย เสียเวลาจะคุย งั้นความเป็นพี่น้องของเราก็ตัดขาดกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยละกัน พี่ไปแหละ ลาก่อนนะลูซี่ ถือว่าความดีที่พี่ทำไว้กับเราอะไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหม เฮ้ย ทำไมอะทำไมพี่ซูซี่ไม่ฟังเราเลยอะ ความเป็นพี่น้องของเรา หายไปไหนกันหมดนะ สามเดือนผ่านไป นั่นพี่ซูซี่นี่นา วันนี้พี่ซูซี่มาเรียนด้วยเหรอ พี่ซูซี่คะยายลูซี่ มีอะไรไม่ทราบ ทำไมคะ พี่ซูซี่ ทำไมพี่ต้องทำห่างเหินกับหนูแบบนี้ด้วย อะไรกัน ฉันไม่รู้จักเธอ พี่ซูซี่คะ เก็บของดีกว่า ไปเรียน พี่ซูซี่ คุยกันหน่อยได้ไหมคะ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ เราไม่ได้รู้จักกัน บายนะ ฉันจะไปเรียน พี่ซูซี่ ทำไมอ่ะ เราก็เป็นห่วงพี่ขนาดนี้แล้ว ทำไมพี่ยังไม่เข้าใจเราอีกนะสองเดือนผ่านไปเอ๊ะทำไมวันนี้พี่ซูซี่ไม่มาเรียนนะเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่านะเน่เน่ว่าไงคะ เธอชื่อลูซี่หรือเปล่าอ่ะ ใช่ค่ะ อ๋อคือว่าฉันได้ข่าวว่าพี่สาวเธอที่ชื่อซูซี่อะไรนั่นน่ะเข้าโรงพยาบาลนะฮะเข้าโรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอเกิดอะไรกับพี่ซูซี่อ่ะไม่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 พี่ซูซี่พี่ซูซี่พี่ซูซี่คะ พี่ซูซี่ เฮ้ยห้องนี้ก็ไม่มีอยู่ห้องไหนอะพี่ซูซี่คะพี่ซูซี่พี่ซูซี่ พี่ซูซี่คะพี่ซูซี่เป็นอะไรอะพี่ซูซี่ลูซี่นี่เธอมาได้ยังไงอะ พี่ซูซี่เป็นอะไรคะทำไมพี่ไม่บอกทำไมต้องให้คนอื่นมาบอกหนูเป็นอะไรคะพี่ลูซี่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคือว่าพี่ขอโทษ ที่ไม่เชื่อน้องตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่พี่ไม่ได้อยู่กับน้อง พี่โดนแฟนของพี่ ทำร้ายร่างกายทุกวัน เขาหาว่าพี่ไปมีคนอื่นเขาเลยทุบตีแล้วก็ทำร้ายพี่แต่ว่าพี่ไม่กล้ากลับไปหาน้องกลัวน้องจะ สมน้ำหน้าพี่น้องไม่เคยคิดจะสมน้ำหน้าพี่เลยนะคะน้องอยากให้พี่กลับมาอยู่ด้วยกัน น้องคิดถึงพี่ทุกวันเลยนะคะ พี่ขอโทษขอโทษจากใจจริงๆนะลูซี่ พี่รู้ซึ้งแล้ว ว่าไม่มีอะไร ลึกซึ้งแล้วก็ผูกพันแล้วก็ไม่มีใครดีกับเรา เท่ากับพี่น้องของเราจริงๆที่ผ่านมา พี่เจ็บทั้งร่างกายทั้งจิตใจ พี่ไม่น่าหลวมตัวไปรักในนั่นเลยอ่ะน้องไม่โกรธพี่ใช่ไหม ไม่ค่ะพี่ลูซี่น้องไม่โกรธนะคะพี่รักน้องนะ หนูก็รักพี่นะคะ เอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องฝาแฝดนั่นเองนะคะนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เราได้รู้ว่าไม่มีใครดีแล้วก็จริงใจแล้วก็รักเราเท่ากับคนในครอบครัวของเราอีกแล้วนะคะถ้าเกิดคนในครอบครัวของเราตักเตือนอะไรก็ให้เราเนี่ยเชื่อฟังไว้นะคะเพราะว่าเขารักแล้วก็หวังดีกับเราจริงๆนะคะเอาละวันนี้นะคะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดชอบนิทานเรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่นิวเพื่อที่จะได้มีนิทานตอนต่อๆไปนั่นเองนะคะวันนี้พี่นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะพบกับนิทานโรบล็อกในเรื่องต่อไปได้ใหม่นะคะวันนี้พี่นิวไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ